ค่ะ ดิฉันนางสาวณภัทร วงค์ตาผานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ค่ะ ค่ะ การจัดการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้นะคะ จะมีแนวคิดสำคัญดังนี้นะคะ ก็คือ แนวคิดของการจัดการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนสามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิด ได้ปฏิบัติงานด้วยเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ แนวคิดที่สำคัญนะคะ มีดังนี้ 1. การจัดการเรียนรู้เน้นความสำคัญที่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดในกระบวนการการเรียนรู้ค่ะ 2. นะคะ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการฝึกทักษะการใช้กระบวนการคิด การวิเคราะห์ การสังเกต การรวบรวมข้อมูล และการปฏิบัติจริง ทำได้ คิดเป็น ทำเป็นค่ะ 3. ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ ได้คิดแสดงออกอย่างอิสระ บรรยากาศการเรียนรู้ที่เป็นกัลยาณมิตรค่ะ 4. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ 5. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจัดกระบวนการการเรียนรู้ของผู้สอน ให้มาเป็นผู้รับฟัง ผู้เสนอแนะ ผู้ร่วมเรียนรู้ เป็นที่ปรึกษา ผู้สร้างโอกาส สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นนักออกแบบการจัดกระบวนการการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีบทบาทมากที่สุดค่ะ
6. ต้องการให้เรียนรู้ในสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิต คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว จากง่ายสู่ยาก จากรูปธรรมสู่นามธรรม โดยใช้แหล่งการเรียนรู้เป็นสื่อประสบการณ์ชีวิต ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นฐานการเรียนและประยุกต์ใช้กับการป้องกันและแก้ปัญหา 7. ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสฝึกจัดกิจกรรม ได้เรียนรู้ตามความต้องการ ความสนใจ ใฝ่เรียนรู้ในสิ่งที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเอง 8. ถือว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ 9. ปลูกฝังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในทุกสาระการเรียนรู้ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ 1. ขั้นสำรวจ สำรวจแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและในชุมชนของผู้เรียน 2. ขั้นเรียนรู้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ปฏิบัติกิจกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ และมีการวางแผนร่วมกันในการปฏิบัติงาน 3. ขั้นประเมินผล เป็นขั้นตอนการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยให้ระบุจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีผู้สอน ผู้เรียน ผู้ปกครองเป็นผู้ประเมิน 4. ขั้นนำไปใช้ เป็นขั้นที่ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 5. ขั้นประยุกต์ความรู้และเผยแพร่ผลงาน ขั้นที่ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเผยแพร่นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนต่อไป บทบาทของผู้สอน 1. รวบรวมข้อมูลที่มีในโรงเรียนและชุมชนของผู้เรียน 2. ให้คำปรึกษาแนะนำผู้เรียนในการศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ 3. จัดหาประสานงานวัสดุอุปกรณ์ เอกสารเพิ่มเติมให้การแนะนำและสร้างขวัญกำลังใจ 4. ประเมินการเรียนรู้จากกิจกรรมในภาพรวม 5. ติดตามช่วยเหลือการดำเนินงาน แนะนำความถูกต้อง 6. ประยุกต์ใช้เผยแพร่ผลงานสรุปและประเมินผล บทบาทของผู้เรียน 1. สำรวจแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ชุมชน และศึกษาเอกสารพร้อมจดบันทึก 2. แบ่งกลุ่มแบ่งหน้าที่การทำงาน นำความรู้เสนอภายในกลุ่ม 3. ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารเพิ่มเติม จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ 4. ประเมินผลด้านความรู้กระบวนการทำงานโดยตนเอง คณะครูและผู้ปกครอง 5. เลือกรูปแบบและวิธีการนำเสนอผลงาน 6. เสนอผลงานการปฏิบัติงาน เผยแพร่ผลงานต่อผู้เรียน คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน สรุปผลและประเมินผลการเผยแพร่ผลงาน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ